ชีวิตเมียฝรั่งหมดสิ้นไม่ดิ้นก็อยู่ไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่ได้ ชีวิตมันต้องสู้ต่อไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพูดถึงเนาะ หลายๆคนหลายๆปัญหาที่เข้ามานะคะ ชีวิตคนเราเนี่ยหนีไม่พ้นจริงๆกับปัญหา คิดว่าตัวเองโชคดีแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่นะคะ พอถึงเวลาเนาะ ถ้าเราย้อนมองกันจริงๆนะคะ ตอนมีความสุขเราก็คิดว่าเราโชคดี แต่พอถึงเวลาทางตัน นี่แหละคือกรรมที่ตามมานะคะ เราไม่รู้หรอกว่าชาติที่แล้วเราสร้างอะไรไว้เนาะ เกิดอะไรขึ้นกับตัวเรานะคะ ปีชาตินี้ อ่า ปัจจุบันนี้เราถึงได้มาเจอแบบนี้นะคะ วันนี้ก็อยากบอกทุกคนว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีทางออกเสมอ มันอยู่ที่เราเลือกนะคะ ถ้าเรารู้สึกแล้วรักตัวเองมากกว่านะคะ ที่จะไปเสียเวลาจมปักกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราเนาะ เราก็จะมีทางออกให้กับตัวเองเนาะ ถึงแม้ทางนั้นจะลิบหรี่ แต่ถ้าเราก้าวไปนะคะ ผ่านพ้นการลิบหรี่ เราก็อาจจะเจอแสงสว่างที่กว้างไกลและที่ดีกว่า เพราะยายจ๋าพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะคะ ส่วนมากคนที่กล้าสู้ กล้าดิ้นรน กล้าล้มแล้วลุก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 นะคะ ก็ดีขึ้นแทบทุกๆคน อ่า เพราะว่าทุกๆการล้มเหลวหรือว่าประสบการณ์นั้น มันจะทำให้เราเป็น อ่า เป็นครูของเราเนาะ มันจะทำให้เราเข้มแข็ง มันทำให้เราละเอียดที่จะคิดเดินหน้าวางแผนให้กับตัวเองมากขึ้น อันนี้คือหัวใจสำคัญกับชีวิตนะคะ ในต่างแดนเนาะ วันนี้ยายจ๋าก็นึกถึงนะคะ ทำไมเนาะ คนเราเนี่ยเราก้าวมาถึงทุกวันนี้แล้วนะคะ ในเมื่อเรามาเจอสิ่งนี้แล้วเนาะมันก็แสนเจ็บปวดจริงๆ ยอมรับ ถ้าเป็นตัวเรานะคะ เราก็แย่เช่นกัน แต่ความแย่ตรงเนี้ย เราจะจอดอยู่กับความแย่ๆของตัวเอง นานขนาดไหน เออ ให้ย้อนเลยนะ ความรู้สึกยายจ๋าบอกพี่เขาว่า ให้ย้อนมองชีวิตเราเนี่ยเจอเรื่องแย่ๆมากี่รอบ เรายังผ่านพ้นมาได้แม้วันนี้จะเจอหนักอีกที เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ เนาะ เราก็เข้าเรื่องกันดีกว่า พี่เขานะคะที่เล่าให้ฟังเนาะวิดีโอที่แม่ย่าไลฟ์นะคะ ที่ลูกชาย ผัวตายลูกชาย เอากระดาษมาให้เซ็นเนาะ ตอนนี้เรื่องราวงานศพสามีก็เรียบร้อยนะคะ เผาแล้ว ก็รอแต่เรื่องทนายนะคะ แล้วการพูดคุยกับทนายตามกฎหมายเนาะตามกฎหมายนะคะ แกก็เข้ามาอยู่ที่นี่ก็สิบปี ชีวิตแกก็อยู่มาอย่าง มีความสุขว่างั้นกับสามีตามสถานภาพที่เป็นนะคะ แต่วันนี้ไม่มีสามีแล้ว แกก็ต้องเลือกเนาะ ผลสุดท้ายนะคะ เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าสามีที่มีบ้านมาก่อน มีลูกนะคะ ปัญหาสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับแทบทุกๆคน ถ้าสามีเราไม่ได้วางแผนอะไรไว้ให้นะคะ เพราะว่าเป็นสมบัติเก่า เป็นสมบัติที่เขามีมาก่อน อย่าคิดว่าทะเบียนสมรสของเราจะมีโอกาสแบ่งของเขาได้นะคะ นี่ก็คือคำยืนยันออกมาแล้วว่าบ้านเป็นของลูกเขานะคะ เงินประกันแบ่งกันคนละครึ่ง อ่า ยังโชคดี เรายังได้เงินประกันถึงไม่ได้มากมายอย่างน้อยก็ได้เริ่มต้นที่จะก้าวออกไป ทีนี้ลูกชายนะคะ กับแม่ย่าของเขาก็เข้ามาจัดแจงเลยว่าอ่า ลูกชายวางแผนจะขายบ้านตอนนี้แม่ย่าแย่แล้วนะคะ เอ้ย กรรมก็ตามทำเหมือนกันนะ กลัวลูกสะใภ้ยึดบ้าน ยายจ๋ามองว่าสมมติว่าบ้านนี้ลูกสะใภ้อยู่ได้ ลูกสะใภ้ไทยเราเลี้ยงแม่ย่ามาหลายคน อืม โดยที่ไม่มีผัวนะคะ เลี้ยงแม่ย่าจนแม่ย่าเสียมาหลายคน อ่า แต่แม่ย่าคนนี้คิดผิดนะ คิดผิดเนาะ กลัวแต่ลูกสะใภ้จะยึดบ้าน กลัวหลานตัวเองไม่ได้ อ่า ตอนเนี้ยวางแผนเลย ลูกชายบอกแล้วว่าโอเค ช่วงเนี้ยนะคะ อ่า ช่วงเนี้ยเนาะ ฉันให้เวลาให้โอกาสอาจจะ อ่า จนถึงปีใหม่ คุณ อ่า แม่ อ่า ก็เคลียร์เรื่องเงินประกอบประกันถ้าเข้าบัญชีอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ช่วงระหว่างเนาะ คือตัดสินออกมาแล้วว่า อ่า เขาเรียกว่าคุยกันได้โอนอ่อนผ่อนนะคะ ไม่ได้ถึงกับฟ้องกันเนาะ เพราะว่าพี่เขาก็บอกอยู่แล้ว อย่างทนายเขาก็พูดมาตามตรง แต่ถ้าเปิดตรงนี้แล้วนะคะ เงินประกันคนละครึ่ง มันก็ไม่ได้มากมายเนาะ แต่อย่างน้อยพี่เขาก็มีเงินเริ่มต้นที่จะ อ่ะ เดินหน้าต่อหรือจะหาห้องเช่าเพียงแค่รอให้เงินเข้าบัญชีนะคะ แล้วลูกชายเขาก็พูดต่อหน้าทนายว่าโอเค เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดปัญหาแบบเนี้ยปุ๊บปั๊บจะไล่ออกก็ไม่ได้นะคะ ตามกฎหมาย อ่า ก็คุ้มครองเหมือนกันเนาะ อย่าง อย่างทนายที่ของอำเภอที่พี่เข้าไปพูดคุยนะคะ แล้วก็ทนายทางเขาด้วยเนาะ อ่า น้องลูกชายเขาก็เลยตกลงว่า โอเค ฉันก็จะให้คุณอยู่ไปจนถึงปีใหม่นะคะ อ่า หรือ อ่า จนถึงช่วงเวลาที่คุณหาบ้านและขยับได้ แล้วก็เงินที่ประกันเข้ามาแบ่งเข้าบัญชีของคุณแล้ว คุณก็เดินทาง อันนี้พูดกับแม่เลี้ยงนะคะ เขาก็โอเค แม่เลี้ยงก็ไม่ได้เสียใจอะไรนะคะ ในมุมตรงนี้ เพราะเราก็ทำใจไว้ตั้งแต่แรก แต่นึกสงสารว่างั้น อ่า ยังหันกลับไปสงสารแม่ย่าอีกนะพี่น้องจ๋า ยังหันกลับไปสงสารแม่ย่านะที่จี้เรานะเออที่ทำอะไรร้ายๆและคำพูดแย่ๆที่บังคับให้เราออกจากบ้านของลูกตัวเองอ่านะของผัวเราที่สามีตายไปแล้วนี่ สารพัดที่จะพูดสารพัดที่จะทำแต่งานนี้นะคะงานนี้เนาะถ้าหลานขายบ้านย่าก็คงจะได้ไปอยู่ บ้านคนแก่เนาะบ้านพักคนชรานะคะเพราะอย่าลืมว่าที่นี่นะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ถ้าเขารู้เป็นของเขาเนาะสิทธิ์ของเขาแล้วนะคะไม่มีการแบ่งปันเด้อพี่น้อง อ่าตามกฎหมายนะคะนี่คือนิสัยฝรั่งเนาะนิสัยของฝรั่งแต่มันก็ไม่ผิดเพราะเขาก็สอนกันมาแบบนี้เนาะเขาไม่ได้บอกให้มารักใคร่แบ่งปันดูแลกันนะคะแม้กระทั่งพี่น้อง นี่คือความหมายของประเพณี อ่าฝรั่งนะคะเราต้องยอมรับพี่เขาก็บอกโอเคชีวิตมันต้องเดินหน้าถึงแม้วันนี้จะเจ็บช้ำอย่างน้อยเริ่มต้นก็ยังดีนะคะแกอายุมากกว่าสี่สิบห้าแล้วเนาะอ่าตอนนี้สี่สิบ เท่าไหร่แล้วนะ จะเข้าสี่สิบเก้านะคะแกก็เตรียมเนาะทนายก็เตรียมทำ กระดาษเงินเดือนไม่ไม่ถึงจะไม่ได้มากก็โอเคถือว่าก็จะทบกับการทำงานครึ่งเวลาของแกแกก็อยู่ได้นะคะอันนี้เราได้พูดคุยเราก็ดีใจด้วยแล้วแกก็ทำใจได้แล้วนะคะนี่ก็เข้ามาหลายเดือนแล้วเนาะทำใจได้นะคะแล้วก็คุยกับลูกชายรู้เรื่องตัดจากแม่ย่าออกจากหัว หัวใจนะคะแล้วทีนี้ถามว่าช่วงนี้อยู่กับแม่ย่าเป็นยังไงบ้างแกก็บอกว่าแกทำดีที่สุดทำทุกอย่างที่เคยทำถึงแม้แกจะบ่นวิบวับเราก็ปล่อยนะคะอืมแต่แกบอกว่าแม่ย่าก็รู้สึกว่านิ่งขึ้นนะ อ่าในเมื่อเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาอยากให้หลานได้มันก็ได้ดังใจอืมแต่ความรู้สึกเขาจะเศร้านิดๆเหมือนกันนะคะเหมือนรู้สึกว่าแย่อยู่กับเธอกับลูกเขาเอาเราแต่ตอนนี้หลานเข้าบ้าน อ้าปากบอกแล้วว่าจะขายนะคะออกปากแล้วว่าจะขายจะเริ่มติดป้ายปีใหม่โอ้ยแมนบอนี่แหละเขาเรียกว่าผลของกรรม นะคะอ่าหวังและรักเนาะเออกลัวลูกสะใภ้ไทยจะโกงกินหรือจะยึดนะผลสุดท้ายตัวเองก็ต้องเดือดร้อนขยับขยายกันไปแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะสมัยนี้เนาะที่นี่นะคะประเพณีของเขาเลยถ้าพ่อแม่แก่เฒ่าเนี่ยส่วนมากฝรั่งก็จะไปไว้ที่บ้านพักคนชราเพราะว่าเขามองว่าเรามีครอบครัวเนาะอ่าไม่ต้องดูแลมากไปนั้นจะมีคนดูแลเนาะอ่ายิ่งคนแก่มีเงินเดือนของเขาพอที่เขาจะจ่ายเองลูกเต้าก็ไม่เดือดร้อนบางคนพ่อแม่เงินเดือนไม่พอเนาะลูกเต้าเขาก็จะเสริมให้นิดหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้เอาแม่ไปไว้ตรงนั้นในมุมมองของฝรั่งยายจ๋ามองว่าเขาก็รักแหละแต่ว่าจะให้มานั่งดูแลปฏิบัติกันมันไม่ใช่เหมือนประเพณีไทยของเรานะคะนี่คือความโชคดีและมัน ของคนไทยนะคะเรารักพ่อแม่เราอยากดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่าแต่ฝรั่งไม่ใช่นะคะคือครอบครัวตัวเองสำคัญกว่า เมื่อไหร่เขามีครอบครัวมีลูกเป็นของเขามีครอบครัวเป็นของเขานั่นคือสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ ประเพณีเขาไม่ได้มาเลี้ยงพ่อแม่ปู่ย่าตายายแต่สมบัติของพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะถึงวันตายทุกอย่างถึงเขานั่นเป็นเวลาที่เขาจะเดินเข้ามานะคะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เรายอมรับนะคะที่เรามาอยู่กับเขาก็ต้องเรียนรู้ประเพณีของเขาเนาะ เนาะชีวิตคนเรานะคะถ้าเรายังมีโอกาสแม้นิดหน่อยนะแม้นิดเดียวแม้แค่แสงลิบหรี่เราก็ควรคว้าไว้แล้วก็ควรก้าวหน้า เดินต่อไปนะคะเพื่อสร้างเนาะเพื่อทำให้ตัวเองอ่าได้มีพลังและมีกำลังใจแล้วก็จงภูมิใจในตัวเองนะคะกอดตัวเองแน่นๆไม่มีใครรักเราและอยู่กับเราได้ตลอดเวลา นะคะนอกจากตัวเรา ไม่มีใครตายแทนเราได้นะคะและเราก็ตายแทนใครไม่ได้เช่นกัน ชีวิตใครชีวิตมันนะคะโชคดีมีความรักที่ดูแลกันและตายจากกันด้วยความรักคุณคือคนโชคดีแล้ว เนาะแต่ถ้าเกิดเลิกลา หย่าร้างด้วยความเจ็บปวดด้วยความทะเลาะเบาะแว้งอันนั้นยังช้ำใจมากกว่านะในมุมมองของยายจ๋านะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกๆคนสู้ๆกันต่อไปทุกๆปัญหามีทางออกเพียงแค่เราต้องมีสตินะคะรักตัวเองให้มาก ดูแลต้นทุนและหัวใจของเราให้ดี ถ้าเรามีสุขภาพที่แข็งแรงเรา ก็จะมีสติและมีความคิดและมีแนวทางที่จะสร้างที่จะเพิ่มทางออกให้กับตัวเองที่จะให้โอกาสตัวเองให้มากกว่านี้นะคะไม่ว่าปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราคิดซะว่าไม่ใช่เราเจอคนเดียวทุกอย่างเกิดขึ้นกับแทบทุกๆคนนะคะเขายังผ่านพ้นมาได้วันนี้ถ้าเจอขึ้นกับเราเราก็ผ่านพ้นไปได้เช่นกันนะคะคลิปนี้ยายจ๋าขอฝากไว้แค่นี้เนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามยายจ๋าอีแจ๋วปากแดงจากเบลเยียมด้วยนะคะแล้วก็ฝากขอเป็นกำลังใจให้เจ้าของเรื่องเนาะฝากคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ